你好
เอา มื้อนี้เป็น วันที่ 14 เดือนพฤษภา ปี 2021 ตอนนี้อยู่ที่อุดร ที่พาเลาะเบิ่ง นี่แหละ พาเลาะเบิ่ง อุดรสถานการณ์อยู่อุดรเป็นแนวใด เนาะ การระบาด เนาะ เชื้อพยาธิไข้หวัดโควิดเนาะ 19 อยู่ที่อุดรเป็นแนวใด ก็ นี่แหละก็ถือว่าอยู่ใน สถานการณ์คล้ายๆก็ถือว่าเริ่ม ดีขึ้นแล้วเนาะ คนติดเชื้อก็น้อยลงแล้วผู้หายดีก็หลายเติบตอนนี้อยู่เส้นทาง เลี่ยงเมือง เนาะเส้นทางเลี่ยงเมืองมีเนาะเพื่อไปหาเส้นทางมิตรภาพ เนาะอันนี้กำลัง เพิ่นกำลังซ่อมแปลง พันที่ว่าอัปเกรดเฮ็ดให้มันดีขึ้น จากหนทางเป็น4เลนให้มันเป็น6เลนบาทนี่นะ เทเบตงอย่างดี เนาะ นี่ถือว่าเป็นบริเวณ การก่อสร้างนะถนนก็ได้แล่นแต่เลนเดียวน้อยๆนะกำลังกาเกียมเทเบตงเสริมเหล็ก ให้มันทันสมัยกว่าเก่า เนาะ สิพาเลาะขี่ไปเบิ่งนี่ตามเส้นทาง เลี่ยงเมืองอุดร สิไปหนองคายหรือว่าสิไป หนองบัวลำพูเนาะ คันไปซื้อนี่ถือว่า ไปซื้อแล้วก็เลี้ยวขวาแม่นหนองคาย คันไปซื้อเลยล่ะแม่น จะไปหนองบัวลำพูเนาะ เอาเลาะไปเบิ่งตามนี่แหละผู้ใดที่ เคยไป กับผู้ยังบ่เคยไปส่วนหลายแม่น เนาะตอนระยะนี้แม่นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวเฮา ที่อยู่สปป.ลาวหรือว่าคนลาวที่อยู่ ต่างประเทศ เนื่องจากว่าบ่มีโอกาสได้ เดินทางมาเที่ยว ที่อุดรหรือว่าที่ประเทศไทย ก็แม่นว่าเบิ่ง กะ สถานการณ์การเคลื่อนไหวรถนี่ล่ะ แนวใดการพัฒนาก่อสร้างบ้านให้จะเป็นแนวใดซึ่งสิแม่น มีการ ระบาด เนาะ เชื้อไวรัสโควิด-19 นี่เนาะ ก็ตามแต่เขาเจ้าการพัฒนาเขาเจ้าเป็นบ่หยุดยั้ง เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ห้ามเรื่องธุรกิจแบบร้านอาหารถือว่าบ่ให้ไปนั่งกินได้ ได้แต่ซื้อมากินบ้าน เนาะ หรือว่าสั่งแคป แก๊บหั่นน่ะ เนาะส่งไปให้ ร้านอาหารก็เปิดได้แต่ว่าให้สั่งมากินใส่ถุงมากินบ้าน ร้านอาหารใหญ่ร้านอาหารน้อยมัน แบบนั้นหมด แล้วปิดให้ปิด ใน3 ทุ่ม เนาะ3 ทุ่มหมายถึง9 โมงกลางคืนให้ปิด ถือว่าบ่ให้มีการขาย อันนี้มัน เขาเอิ้น New Normal เนาะ New Normal ของ ประเทศไทยที่เพิ่นรณรงค์กันทั่วประเทศ เนาะโดยเฉพาะอยู่อุดรก็ถือว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้มงวดปานใด ก็ถือว่าการไปการมาระหว่างจังหวัดก็ไปได้ เนาะ ว่าการเดินทางมันเพิ่นบ่ได้ห้าม แต่ว่า บ่ให้ เดินทางกันตอนกลางคืนดึกๆหั่น เนาะ จริงก็บ่ได้ห้ามดอกเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ เรื่องการอยู่การกินการเที่ยวบันเทิงมันบ่มีแล้ว ร้าน เทคร้านบาร์นี่ปิดหมดถือว่าบ่ให้มีการลิ้นโรงแรมก็ มีร้านอาหารอยู่ภายในของตัวเอง เท่านั้น กินก็กินอยู่ร้านตัวเองแล้วก็แล้ว นะ โรงแรมก็ได้ โรงแรมก็คือสิบ่ค่อยมีคนมาพัก แล้วเพราะว่านักเดินทางมันบ่มีเด้ นักท่องเที่ยวบ่มีเด้มีแต่คนภายใน อันนั้นจังหวัดตัวเองก็ นอนอยู่เฮือนไผเฮือนลาวแล้วก็แล้ว เอานี่ล่ะตรงไปตรงไปนี่ เนาะมันจะเป็น ถนนยกระดับเนาะคันเฮาไปหนองบัวลำพู จะเป็นถนนยกระดับ เป็นจะที่ว่าบ้านเขาก็ถือว่าเป็นขัวข้ามขึ้นไป อันทางลอดเนาะ มันมีทางยกระดับและทางลอดไปเข้าไปในเมืองเด้คันมาได้หนองคายแต่ที่เข้าไป อุดรเนาะ ในเมืองอุดรมันต้องได้ลอดเด้ เขาเอิ้นโอมุงลอดเดี๋ยวโอมุงทางลอด เนาะ คันแม่นเฮาสิไปหนองบัวลำพู จึงค่อยขึ้น ขัว เนาะขัวยกระดับสะพานยกระดับ เนาะ เนาะตรงไปซื้อแล้วแม่นหนองบัวลำพูเขาไปหนองคายแล้วต้องแวกออกทางซ้ายชิดซ้ายแล้วจะค่อยเลี้ยว มีติดไฟแดงก็เลี้ยวขวาขึ้นไป หรือว่าที่เข้าไปในเมืองอุดรนั่นก็จริงเพราะว่าชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าไปหนองคายก็เลี้ยวขวา นี่ข้าพเจ้าสิ ไปทางหนองบัวลำพูเพื่อมุ่งหน้า ไป ชื่อว่าไปบ้านก็ว่าแม่นเนาะ บ้านเราอยู่แถว อุดรแต่ว่ามันต้องได้ไปทางนี้เนาะเฮาบ่อยากผ่านในเมืองมันรถติด ก็บ่รถติดดอกมันทางบ่ลัดเข้าไปนี่มันเป็นทางลัดแล้วขึ้นสะพานลอย คันไปทางเลี้ยวขวาจะเป็นหนองคายคันเลี้ยวซ้ายจะเป็นตัวเมืองอุดร นี่นะ นี่เนาะ รถก็บ่หลายเพราะว่านอกจากสถานการณ์ และระบาดของโควิด -19 เนาะ รถลาวแห่งบ่เห็นมีมาเลย พอมาบ่ได้รถขนส่งเขาก็บ่ให้มาพี่เด้เขาให้ซักคันขนส่งเครื่องต่างๆมาทางเลี่ยงเมืองก็ต้องเลี้ยวไปหนองคายรถแล้วส่งไปทาง กำแพงนครนครหลวงเวียงจันทน์ซ้ายมือเป็นโลตัสเอ็กซ์ตร้าถือว่าเป็นโลตัสที่ใหญ่ อันหนึ่งของอุดรอยู่อุดรเนาะ อุดรจะมีอยู่3โลตัสเนาะโลตัส นาดีเป็นขนาดกลางโลตัสอยู่ดีอยู่แปรสถานีรถไฟอันโลตัสขนาดน้อย ถือว่าเขามี3โลตัสก็ถือว่า ลูกค้าก็ มีหลายสมควรเนาะ ทีนี้แม่นว่าตรงไปจะไปหนองบัวลำพูแต่ข้าเจ้าก็สิบ่ได้ไปฮอดพุ่น ก็สิฮอดแต่นี่แหละ สิแวะเข้าอุดรนี่แหละในเมืองอุดรนี่แหละ เนาะ นี้แวะเข้านี้ เลี้ยวซ้ายเข้าไปหา ที่ว่าไปหาทุ่งสีเมือง ทุ่งสีเมืองแล้วก็สิไปหา ถนนโพสี เนาะ เอา เลี้ยวซ้ายไปแล้ว อันนี้เป็นสวนประจักษ์อันนี้นะ ตรงไปนี้เป็นสวนนี่เป็นสวนประจักษ์บ่เลยนี่นะ สวนประจักษ์แถวนี้นะ อยู่ซ้ายมือเด้ออันนี้เป็นหมู่บ้านแต่ว่าซ้ายมือต่อไปอีกพุ่นแหละถนนนึงอีกที่ว่าเป็นสวนประจักษ์ อันนี้เขาเจ้าสิไปอันนั้นแล้วสิไป อันนั้นนะโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลอุดรแล้ว นะครับซึ่ง เข้าไป ตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายจะเป็นโรงพยาบาลอุดร คันว่าเลี้ยว ไปซื้อหรือไปซื้อแล้วแม่น วัด โพสีเนาะ คันว่าเลี้ยวขวาเป็นตลาดโพสี ถนนตัวนี้ก็ถือว่าคนมัน จอดขายเครื่องหลายสมควรเป็นรถเข็นรถเนาะรถ ขายหมากไม้ขายน้ำกาแฟ หลายสมควร เนาะ นี้ จากแยกตัวนี้คันเฮาเลี้ยวซ้ายไปจะเป็น โรงพยาบาลอุดร แล้วก็วัดโพสีก็อยู่ นี่เลยอยู่แคมหัวแคมทางนี่เลย คันขวามือ วัดโพสีเห็นขวามือเป็นตลาด โพสี นี้ เอาสิได้ยุติไว้เท่านี้เนาะ แต่ถ้าคอยติดตามเบิ่ง สภาพการบ้านเมืองของเพิ่นเนาะอุดรประเทศไทยในวันที่ 14 เดือน พฤษภาคมปี 2021 เอาขอยุติตัวนี้